สามตัวตรงพารวย งวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 8 5 3 เลขนำโชค งวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 7 3 เลขชุด 2 ตัว 71 74 70 76 31 34 30 36 91 94 90 96 แม่ตะเคียนทองให้โชค งวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขมงคลปักหลักบน 1 2 4 7 เลขปักหลักร้อย 2 4 6 7 เลขปักหลักสิบ 2 4 6 9 เลขปักหลักหน่วย 1 3 5 8 เลขชุด 2 ตัว 21 23 25 28 เลขมงคลปักหลักล่าง 2 4 9 0 เลขปักหลักสิบ 2 5 8 9 เลขปักหลักหน่วย 0 2 4 7 เลขชุด 2 ตัวล่าง 90 92 94 95 97 ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน เลขมงคลปักหลักบน 0 เข้าหลัก 10 บน เลขปักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาครบตรงทุกหลัก เลขมงคลปักหลักล่าง 13 ชุด 2 ตัวล่าง 13 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 31